ปามาแอ่วห้าง ในดานังเนี่ย มันจะมีอย่างของสปะนี่เด้โอ้ ดอก ดอก นี่ไว้หนาวอะอย่างบ่ฮู้เนี่ย นี่เป็นเป็นแสนเป็นแสนเนี่ยแสนดองนะครับเด้อนี่นะ ดอก อ่า กระดาษชำระนี่ตัวใดดิ เก้าหมื่นห้าร้อยดอง นี่ดอก อ่าหมวกกันน็อก เงินพอๆกับเงินกีบกันนะเนาะพ่อเนาะผงซักฟอก มีหมดดอก โอ้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ดอกมีหมดนี่นะ เออนี่นี่บ้านเฮามีขายเถอะดาวลี่ เพราะนี่ดาวนี่ไม่ใช่ดาวลี่นะนี่ดาวนี่ครับ ดาวนี่นี่เนาะ เนาะโอโมเออโอโมคอมฟอร์ตมีหมดไฮยีน เนาะ โอ้ นี่ นี่เงินดองเนี่ยแสน แสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยดอง ดอก ของพอพูดถึงดอก เออเสื้อผ้าเตียว เกิบมีหมดเนาะถุงย่าม เสื้อผ้าพรของละออน เออเสื้อยกสูงเจ้าขนาดใหญ่ขนาดน้อย เนาะ มีหมดเนาะเตียวไหน <laughs> เตียวไหน เสื้อยกสูงนี่ เวียดนามนะครับนะ เมืองดานังนะอันนี้เธอจะเตียวได้ของปอจ่ายนี่นะพอแล้ว เนาะ <laughs> เนาะ คือเนาะเนาะ อันนี้ก็ของละออนเนาะ ถงตีน มีหมดเนาะ พอตัวผมไปเนอะ <laughs> ว่าห้างก็เปิดกับบ้านเฮามันจะเป็นจะได้ของในเมืองไทยนะเนาะพอแล้ว ว่าถ้า แต่ผมก็โชมกันนั่นนะถึง เงินเป็นแสนอันนี้นะครับเนาะถ้ามีเงินแสนเงินล้านเข้ามาไม่ได้นะ เอาไปแอลจ่าย เนาะ เสื้อนี่เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยดองเนาะ ถ้าไผมีเงินล้านบ่ได้เข้าห้างนะ โอโมเนาะโอโมไฮยีน ฟลายเนาะ อย่ามาโหนะนี่นะเนาะอันนี้หยัง เครื่องใจไม้สอย อะอย่างนี้สาวเบ้าหูฟัง มีหมดเนาะ ถ้วยโถโอชาม <laughs> มีหมดเด้อนี่นะเวียดนามนะนี่นะ ของใจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะมันคล้ายๆกันเฮาเนาะเนาะ อ่าอันตัวใดปะอันนี้แสนปลาย แสนหนึ่งพันเก้าร้อย ดองเนาะ โอ้ เป็นแสนกันเลยนะเนาะ <coughs> เนาะ ปุโล ถ้วยโถโอชาม คุณเหยินใหม่ โปรโมชั่น โอ้ นี่เนาะ นี่ชุดอีก เก้าหมื่นเก้า แปดพันเก้าร้อยดองเนาะ นี่แสนสี่เนาะ ว้า ถ้า ถ้าไผบ่มีเงินล้านจะไปเข้ามาเนอะ นะ นะ ห้างของเวียดนามนะ เปิ้นใช้เงินดอง <laughs> ที่ผม วันนี้ผมพกมาได้ล้านเดียว ล้านดอง เนาะ เสื้อผ้าอาภรณ์เนาะ เกิบก็มีเนาะ ปาดโธ่ กู้แสนสองเก้าพันดองเนาะ ปาด ถ้าบ้านเฮา นี่นะ กู้แสนสองนะ นี่นะ ป้า บ่เจจู้แต่พอเนอะ จากแสนเจ็ดเหลือแสนสองนะครับ นี่นะ เข้า คือเนาะ หมอนโด เออ โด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  เฮาพอพอนี่ก่อนไผจะซื้อกระเป๋านะ กระเป๋านี่นะครับเด้อ ราคาหนึ่ง หนึ่งล้านลดเหลือเก้า เอ่อ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันดอง อ่า โธ่ อันนี้สองแสนห้าเนี่ยที่หนุนคอนะครับ พอได้เด้อ ถ้าไปมีเงินล้านจะไปเข้าห้างนะ เวียดนามนะครับ เด้อ เอามีก่อนนะ พอเขาพอหน้าผมมับมับมับดิ <laughs> อู้ภาษาอย่างพูดเนี่ยเขาละ บ่เคยได้ยินอีกก้าเนาะ อู้กำเมียง <laughs> ลดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะ เนาะ เอา พอโล เอา เอาอีก ครับ บ้านเปิ่นเมืองเปิ่นเนาะ จ้างเถอะ เขาฟังบ่ฮู้เรื่องก็จ้าง เขาก็ว่าฟังภาษาเขาบ่ฮู้เรื่องเหมือนกันเนาะ เอามาอีกก่อนเด้อ พอละ เซาหาไผบ่ปะละ เอา หลงนะนี่ เอามาอีกเด้อ